นะสำหรับแนวทางพ่อสัปเหร่อครับผมงวดที่ผ่านมาผีไปกองสลาก เนาะได้เลขมาฝากก็คือ อ่า ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้าเต็มเต็มเข้าล่างห้าศูนย์ เนาะถือว่าตังคักอยู่พี่น้องเนาะก็คือ เพิ่นมาย้ำให้ ก็คือห้าศูนย์ อ่า เอาเมื่อนี้เข้ามาตามถือว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางพ่อสัปเหร่อครับผมเนาะ ก็ เป็นจังได ฮอดกองสลากไป ได้มาบอกไป เนาะแต่ว่าให้มาต่องวด บอกไว้เตือนไว้ระวังไว้สำหรับเลขสี่สี่ เนาะ ให้ต่องวดงวดนี้ให้สี่สี่มา คือเลขฝาโล่ง และก็เลขขึ้นหน้าผาก เด้อพี่น้องเด้อขนาดอ่าสิเผา เนาะ ก็เลยว่า ให้ลงไปแล้วต่องวด แต่ว่ามื้อนี้เขาจะมาให้คุณพ่อเพิ่นย้ำให้ อ่าได้ยินข่าวว่า ผู้เก่าบ่พอ
ฮะ
ผู้เก่าบ่ผู้ไปกองสลากงวดนี้
ก็ผู้เก่าน่ะ
ผู้เก่าที่เพิ่นเอาหาศูนย์มาให้น่ะ
เออต้นโพธิ์
โอ้ เอาแขนเป็นแขนพี่น้องรอติดตามน้ำกัน อ่าสำหรับแนวทางพ่อสัปเหร่อ เนาะเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันสำหรับงวดนี้พี่น้องเอ้ย นะผู้เก่าผู้เดิมเช่นเคยเพิ่นว่า อ่าเดี๋ยวได้กะ เดี๋ยวรอทีมงานก่อนพี่น้อง
ศูนย์อ่ะ
ผู้ให้หาศูนย์
เออ
เออ
ผู้ให้ไปกองสลาก
เออไปกองสลาก
แมนอืมไปกองสลากกลับมาสิมาบอก
งวดที่ผ่านมา
เออ
เด้อนะ
โอ้
โอ้ผู้นี้เรามาแล้วบาทนี่
งวดนี้มาแล้วบ่พ่อ
มาเมื่อคืนนี่
เอาพี่น้องเนาะใครที่รอคอยเนาะสำหรับแนวทางพ่อสัปเหร่อศูนย์
ครับผม
เนาะเรียก ปูโพโจกระเบนแนกบ่พ่อไม่ว่าไงก่อน
เอา
เฮ้ย
บอกให้ฟังแต่เรียกก่อนเพราะว่าทีมงานยังวันได้พ่อ
ว่าไหนได้ดิ
เลขตัวนั่นนะ
โอ้ยซี่ซี่
เออ
เออซี่ซี่
อืม
อยู่กับลุงฝากับลุง
โอ้สุดตองวด
ตองงวดชื่อหน้าผากกับซี่ซี่มันตรงกัน
โอ
เออ้
อืม
เออเขาเขามาสั่งไว้ตัวไหนก็พ่อบัดนี้สั่งไว้ก่อนสิไปนะ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง
ผู้ใดมาสั่งพอ
ก็บ่มีแล้ว มันสีนี้
หมอที่ว่าเอาข้างใกล้กับโลงน่ะ
นั่นล่ะมันสีนี้มือนั่นน่ะมันสีนี้มันสีเอากระดูกไปลอยน้ำมันก็เลยมาสั่ง
โอ้
โอ้สีนี้เราเด้อพอเอ้ยว่าท่าน
อืม
ที่ให้ตัวชุดท้ายไว้ดอกว่าท่าน
ปาด
ตัวไรละลาว่าท่าน เจ็ดสองเด้อว่าท่าน
ปาด
มันสั่งไว้นั่นบาดนี้สิบ่ได้กลับมาเลยพอว่าท่านเออไปสลาไปเกิดไปศาลจะได้ดูเอ้ยว่าท่านก็บอกมันที่กัน
เออ เออเออเออ โอ้
มันก็เลยไป
ก็สมเอ่อสมเฉพาะเพิ่นขึ้นมาแนมเบื้องหน้าแหละแม่เนาะค่ายกลาง
เออ
ค่ายอ่าใกล้กับโลงอยู่
อ่าข้างข้างกายกะลง
อืม
เออ
นั่นล่ะ
เอามือกายข้างกะลงบอก
มือก้อนสิเผา
เออเออ
เออ
นั่นล่ะ
แต่ว่าเผาแล้วสิเอากระดูกไปลอยอังคารบ่พ่อ
เออไปเลยข้างแกก็เลยมาหาว่าพ่อว่าซั่นลูก
โอ้
ลูกสิไปดอกเด้อว่าซั่น
อืมอืม
แล้วก็ชื่อเอาหาเจ็ดไว้เลยเด้อว่าซั่น
ฮะ
หาเจ็ด บ่หาอัน เจ็ดสอง
โอ้เจ็ดสอง
อืมเจ็ด
หกเจ็ด
อ่า
สอง
สอง
อืมหกเจ็ดสองมันเราให้สามตัว
อืม
โอ้สามตัว
เรียกบน เออเรียกบนว่าซั่นมันว่าน่ะ
อืม
มันก็เลยไป
เพิ่นเน้นบนเลยบ่พ่อ
เน้นบนว่าซั่น
โอ้หกเจ็ดสองละติ
อืมหกเจ็ดสอง
โอ้ให้คุณปานนั้นตัวเนาะ
เออ
อืม
เข้ากัน
ไปบ่ได้ขึ้นดอกเด้อว่าซั่นมันว่าน่ะ
โอ
อื้ ม
เออ
ไป
ก็เลยบอกไปเกิดไปขานชลาเอ้ยมึงหมดแล้วล่ะว่าซั่น
อืม
บ่มีบาปมีกรรมหรอก โตนะว่า
เออ
อ่า
มันก็ว่าครับว่าก็ไปเลย
อืม
ไว้หลังให้ก็ไปโลด
อืม
อืม
ครับผม ก็คือแล้วเลย
แล้วเลย
อืม
ไปแล้วก็แล้วเลย
เน้นบนพ่อบ่พ่อเพิ่นว่านี่
บุญว่าท่านบุญอย่างเดียวว่ามันว่า
ป๊าด
โอ
มั้นบอก
โธ่
อืม
อืมอืม
สามตัวบน
ตามตัวบุญ
อืมครับอืม
อืม เคยพ่อเที่ยแรกพ่อผู้ที่ว่าตายแล้วไป
เออ
มาหาแบบนี้ติ
เออพ่อพ่อมันผู้เดียวนี่ละ
มึน เออ ท้าทายสัปเหร่อแท้ติ
เนี่ย
เอาแต่ว่าบัดนี้ที่ว่าฝันจังไดปู่ โพ
คนมาแล้วเพิ่นมาหา โอ้ยมาแล้วเด้อว่าซั่น
เออผู้
เอามาอย่างไรผู้ซั่นอ๋อก็มาเรียนนำจ้าว่าซั่น
อืม
เออมาเรียนนำก็ดีอยู่คือกันแต่จังคิดฮอดกันโอ้คิดฮอดที่นี่เดี๋ยวบ่เห็นไปว่าซั่น
บ่เห็นไปหาเพิ่น
เออเออบ่บ่ได้ไปมันยากว่าซั่นน่ะว่าหั่นก็เฮ็ดงานศพอยู่โอ้ยผู้ใดตายคือบ่บอกแล้วว่าซั่น
เออ
โอ้ผู้ใดตายคือบ่บอก
เอาบ่ บอกก็สิมาอยู่บ่ว่าซั่นบอกมาแม่
เออ เอ้า
มันพัวพันกันอยู่ว่าซั่นเอาคือว่าจังซั่นว่าซั่น
เออ
มันพัวพันกันเนี่ยมันลูกมันเต้าอยู่บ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 ่ว่าซั่นหั่น
เสียบ
อืม
เสียบ
มันบ่กับเจ้าสิ
ก็เลยว่าจังซั่นแล้วก็เพิ่นก็ว่าเออ มาแล้วล่ะว่าซั่นมาหาแล้วว่าซั่น
ว้าย
อืมหาแล้วก็ดีแล้วว่าซั่นน่ะ มาหยังล่ะปู่ว่าซั่น
อืม
โอ้ มาตัวคือฮอดว่าซั่น
อ่าครับผม
แต่ละอัน สิมาให้ตัวดีหรือสิมา หาชื่อว่าซั่น ถาม
อ่า
เออสิมาบอกนี่ละว่าซั่น
โอ
เออ้
บอกตัวไรเหรอว่าซั่น แปดเก้าห้าว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะบนว่าซั่น
ป๊าดโธ่
โอ้โคมานี่แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า มาช่วงนั้นบาดนี้
อา โอ้
มันก็มาสูงแค่กันนี่
อืม
อา
คือมาคนละตัวแล้วพ่อบาดนี้
เออ
อืม
นี่ล่ะ เลขล่างเนี่ยตัวใดว่า
อา
เจ็ดห้าว่าซั่นโอ้
อ้า ว
โอ้มันคือมาซั่น
อืม
เออๆ
แปด เก้าห้า
อืม
ปูโพเลขล่างเจ็ดห้า
อ
เออื
ม
บักนี้มันเจ็ดสอง
อืม
อืม
อันเจ็ดสองคนเป็นบน
เออ
อืม
อันของเฮาอันผู้พวกมันเป็นล่าง
เออ
อ่า
โพเจ็ดห้าเป็นล่าง
อืม
อืม
เอาแต่ว่าปูโพเม่นสองตัวดีเนาะ
เน้นสองได้หนัก
เออเพราะว่างวดที่แล้วเราก็บอกขาศูนย์ล่างตัวเดียวไหม
อ่า อ่า
เออ
อ่า
แล้วฟังดีๆ
แต่ว่าสามตัวของเราบ่มาไหมมาจากเลขล่าง
สิเปลี่ยนบ่บุหึจังไดบุ
โอ้ อืม
บ่ได้ยินว่าจังไดดิบ่ได้ยินว่าจะบ่แม่นก็สิมาเปลี่ยนให้ดอกเด้อก็บ่ว่าดิล่ะ
เออ
บ่ว่าคือจังมาหันแม่นบ่
เออหึสิมาช่วงรุ่นพุ่น
อืม
แต่เก่าใกล้มือดิล่ะจึงมาเปลี่ยน
เออ เออเล่าสิ
อ่า
เออว่าหันก็ใกล้มือดิมาเปลี่ยนนั่น
เออแม่นอยู่
อ่า
เออ
อืม สองมือสุดท้าย
อืม
สองมือสุดท้ายดิมาเปลี่ยนให้ว่า
เออ
ศูนย์หาเด้อว่าน่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
เพิ่นก็บอกว่าเออซันบ่แม่นก็สิมาเปลี่ยนให้ไปกองสลากก่อนแม่นบ่
เออ
เออ
งวด
แม่น
ไปเบิ่งอ่า
ว่าหั่น
อืม
ไปเบิ่งซะก่อน
บาดนี้ไปกองสลากมาก็เริ่ม มาหาผมก็เลยว่าโอ้ยเลขเปลี่ยนเด้อเด้อว่าหั่น
อ่า เออ
เออ
ผมก็เลยถามเปลี่ยนสิไรศูนย์ห้าตัวเดียวจงๆเลขล่างว่าหั่นเพิ่นว่า
โอ
เออ
ที่ที่งวดว่าหั่นน่ะ
้
เออแม่น
จังว่ามันออกมาต่ำปูด้วนแล้วของเพิ่น
อ่า
เอออืม
บนบ่เข้าเขาล่าง
อ่า
เพิ่นสิมาเปลี่ยนตอนไหนเพิ่นบ่บอกนี่ล่ะเพิ่นบ่บอกว่า
งวดงวดนี้บ่บอกเล่นบ่พ่อ
บ่บอก
บ่มั่นใจแต่บ่
จังไดวะ
เนาะ
เบิ่งก่อน
แม่นอยู่
พองวดว่าหันเพิ่นบ่ทันมั่นใจแต่ที่แรกเลย
เออ
เออ
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งคักๆสิมาบอกมาย้ำ
เออ
เออ
อ่า
ยังว่าเพิ่นมาย้ำให้นี่แหล้วอันนี้บ่ว่าจังได
งวดนี้ว่า มาเล่นน้ำ
ว่า มาเล่นน้ำ
อ่าคือพ่อบ่ไปหาเพิ่น
ผม เออผมก็ได้ถาม
เออ
เอามาเล่นน้ำจังได สิมาให้ตัวดีบ่ผมวางที่
เออ
อืม
เออสิมาให้ตัวดีละบ่เห็นไปเล่นน้ำเพิ่นวางที่
โอ
เออ้
ตัวไหนล่ะปู่หั่นก็เลยถาม
อืม
เพิ่นก็เลยบอกตัวนี้แล้ว
อ
อืมื
ม
เดี๋ยวตัวนี้ล่ะตัวเก่านี่
เออบอกตัวเก่านั่นล่ะติ
อืม
อืม
โอ
โอ้แต่ว่าเลขล่างมันเป็นเจ็ดหา
้
เออ
อ่าที่เพิ่นให้มาเจ้
เออ
เพิ่นบอกล่างบ่พ่อ
ล่างว่าเจ็ดหาละล่างว่าท่านเพิ่นว่าน่ะ
โอ้เขียนไว้บัดนี้ครับ
เออ
เออ
พี่ครับของปูพ่อเน้นบนเน้นล่าง
โอ้
เออ
อืม
ล่าง
เพิ่นก็บอกว่าล่างอยู่
อ่า
เพิ่นบอกคักๆล่าง
ปูโพเน้นล่างคือเจ็ดห้า
เออเออ เจ็ดห้า
แต่ว่าหมอที่ว่าข้างกายลงเน้นบน ที่เพิ่นบอกไว้
เด่น เด่นบนเจ็ดสอง
อ่าอ้าวบ่แน่ดิ
เออมันมีบนมีล่างเนาะ
เออ
เออ
อืม
หมอนั่นเน้นเน้นบน
บางนี้มันบอก หกเจ็ดสองเลขบน
อ่า
เออ
เออนั่น
โอ้โหมัน เจ็ดหาเลขล่าง
เออ
เออ <laughs> นี่ละ
เออ นี่
มันเลขตัวเดียวกันแต่ว่ามันผิดตัวเดียวผิดจะหาเท่านั้นบัด
เออ เออหากับสอง
เออ
หากับสองเท่านั้นบัด
เอามีโอกาสเด้
เออ
เนี่ย
เออ
เพราะว่าเลขมันบ่หนีเด้เลขบนเลขล่างบ่หนีไกลกันนี่
เออเพราะว่ามัน
เออ
สลับล่างบนเนี่ย
เออเออ
เออ
โอ
แต่ว่าบางนั้น้มันซีซีมันเป็นล่างบัด
อ่าอ่าอ่า
เออ
เอออยู่อยู่หน้าผัก
เอออยู่ในฝามันเป็นล่างบัด
เออ
เออ
โอ้เอาพี่น้องมีมีมีสองชุด
เออมี
สอง
เออสอง
สองชุด
อ่า
ชุดเฮ็ดเอา
ของปูโพ
อ่า
กับของอันอันบุได้ก็ล่ะไอ้ไอ้นั่นบ่ฮู้จักชื่อ
ผี
พม่านั่นน่ะ
เออ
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 เออผี
ข้างกายลงน่ะ
เออผีข้างไก่โล่ง
เออบอกว่าผีทางไกลรุ่งโลด
เออ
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 ผีข้างไก่โล่งหันมี
เออ
หกหกเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
น่า
อ่า
ละ
สี่สี่ล่าง
เออ
อืม
อ่าแต่ชุดหกเจ็ดสองนี่ชุดบนหมดอ่าตัดไว้ให้แล้วแล้วของปูพ่อนี่ผัดมีแปดเก้าห้า
น่า
เออ
อืม
เน้นเจ็ดห้าล่าง
เออ
เอ อเอาครับ
เอา
เอฟ ซีครับผมได้มาแล้วบานนี้ครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม
อืมเอาก็ถือว่า
ไล่ ไล่กากสากอยู่บ้านเบิ่งได้บ่เนาะ
<laughs>
เอฟ ซีเนาะ
โอ้ยยอดไล่เลยเด้อ
เออไล่กากสากอยู่เป็นจังได
อืม เอาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่
เออเอาสั่นเออเอา
อืมอืมอืมเอาเอาพี่น้องเนาะเอาใจความง่ายๆกัน
อืม เอาใจควบยังไง
หลายๆเพิ่นสิบ่ต้องตัดดอกให้เพิ่นตัดเอาซะ
เออ เมียน
เนาะ
เออตัดเอารถ
อืม
ให้เพิ่นไปตัดเอามันก็ยกขึ้นอีกนะพ่อเอออ๋อพี่น้องมีมีสองเอาชุดเนาะ
ครับ
ชุดอ่าผีมาล่ำล่าเพิ่น
เออ
อ่าจะไปเกิดไปหานแล้วเพิ่นว่ามาบอกครั้งสุดท้ายเออ
อ่า
มือบางนี่พ่อ
อืมโอ้
เออเออเอา
เออ ครับ เอฟ ซีครับผม
อ่า หมอไข้ข้างไกลลงนี่ก็คือไฮซีซีกับหกเจ็ดสอง
ครับอืม
อ่าต่อปูโพแดงนี่
เออแปดเก้าห้ากับเจ็ดห้า
อ่า อ่า
อ๋อครับ
อ่ามีสองชุดด้วยพี่น้องเด้อ
มีสองชุดครับผม
นี่เนี่ยตามนั่น
อืม
เนาะพี่น้องมักชุดใดเลือกเอา
ครับแต่ว่าปูโพนี่เน้นเจ็ดหาล่าง
อ่า
อ่าแต่ว่าวันมือไกลลงออกขันคือซีซีเน้นล่างครับ
อ่าอืม
ผีคนละตัวเนาะครับเนาะ <laughs> ผี
อ่าผีคนละตัว
ผี ผีคนละตัวครับผม
อ่าอ่าแต่เพิ่นเน้นบนให้หกเจ็ดสอง
ครับผม
อืมได้พี่น้องเด้ออ่าแคปหน้าจอครับผมอ่าสุกๆมันๆครับอ่าเฮงๆปังๆทุกท่านครับผมเอาขอบคุณคุณพ่อสัปเหร่อหลายครับอ่าเนาะ
ผม